โอ้ สวัสดีครับ FC ทุกท่าน พบกับผมช่างมากนะครับ วันนี้สุดๆ นะครับ สุดหลอน มืดตื้อๆ ที่ทำงานวันนี้ โอ้ มันต้องมีพลังงานบางอย่างแอบแฝงไว้แน่นอน ดูสิครับพี่น้อง สภาพ ไม่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว โอ้ มืดมืด ร้อนก็ร้อน แคบก็แคบ ร้อนก็ร้อน หิวก็หิว <laughs> ว่าไงเนาะ วันนี้เรามาทำอะไรกัน มามุดอยู่ในซอก อยู่ในหลืบนะ ซอกหลืบของเรือ เปิดไฟให้แจ้งๆ เนี่ย โอ้ย ขาตั้งกล้องก็หาย จ้า ไปถิ่มไปไส หาบ่พ้อ จักผู้ใดลักไป อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ แม่เจ้า พี่น้อง อะไรเนี่ย มันเป็นเดือยๆ โผล่ออกมา มันเป็นเหล็กแน่นอน โอ้ ไม้กระดานไหม เรือเหล็กก็มีกระดานไซกันด้วยเนี่ย ลักษณะแบบนี้ อุ้ย มันคือสมอ ผู้ใดมาเฮ็ดสมอหล่นใส่เนาะ นี่เนาะ สมอไข่ร่วง มันคือสมอโบราณครับ ดูสิ ดูกันให้ดีๆ เรือลำนี้มันโบราณขนาดไหน มันมีสมอโบราณขนาดนี้ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ ลูกบล็อก บล็อกอะไรเนาะนี่เนาะ ประแจนะครับ ประแจ บล็อกขันล้อรถ 10 ล้อหรือเปล่าเนี่ย มันคือกันแถว มันคือกันแถว ที่โทษนี่ เขาเรียกว่าประแจขันฝาสูบนะครับ แม่นบ่เนาะ เบอร์ 55 บ่นี่ เบอร์ 60 ห้าขวบเอ้ย คล้ายๆ ครับ คล้ายๆ ดูเหมือนว่าจะเป็นประแจโบราณนะครับ ที่ช่างรุ่นก่อนทิ้งไว้ ปาดที่โถ โอ้ย หนักกะหนัก ใหญ่กะใหญ่ เบิ่งพี่น้อง รุ่นนี้ไม่มีอัดปอนเด้ แป๊บเสียบโหนเอาเลย ฮึดจำฮึด ฮึดจำฮึด เพิ่นว่า <laughs> โอ้ย โบราณอีหลี โบราณนะ เรือลำนี้เรือโบราณ อายุมากกว่าผมอีกนะ ก็หลายเติบนะฮะ หลังสงครามโลกนิดหน่อย <laughs> ว่าไงเนาะ วันนี้ภารกิจครับ ในซอกในหลืบพื้นที่อันตราย เบิ่งนะฮะ เบิ่งพื้นที่อันตราย แฮร์รี่ครับ ไอ้เป็นขุยๆ ร่วงลงมานี่ นั่นก็คือใยแก้วนะครับ อันตรายนะครับ ต่อระบบทางเดินหายใจ มันเป็นท่อไอเสียนั่นเอง อันนี้ท่อไอเสียของเครื่องปั่นไฟเนาะ ข้างหลังนู่นท่อไอเสียของเครื่องจักรใหญ่ เรือลำนี้เรือลากจูง เป็นขุยๆ อย่างนี้อันตรายสุดๆ นะ ต่อปอด อันตรายกว่าดูดบุหรี่นะเนี่ย <laughs> มะเร็งปอดถามหาแน่นอน ก็ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันแหละเนาะ กันหูดังไว้ อึบ อึบ โบราณขนาดไหนดูดิครับ อื้อหือ ออกไหมแคร์ ออกไหม ออก ออก ผมอะออกแล้วใช่ไหม เป็นงานถอดข้ออ่อนนะ เขาเรียกว่าข้ออ่อน หรือข้อต่ออ่อนนะ ของข้อไอเสีย ดีนั่นมีคนมาลื้อให้นะครับ ถ้าไม่มีคนมาลื้อให้นี่โอ้คัน มันเป็นใยแก้วนะวัสดุทนไฟเนาะ
ยี่ไอ้สัส
ไปแล้วประแจหนึ่งตัวครับ นี่ หน้าที่ความรับผิดชอบ ทำล่วงก็ต้องเก็บ <laughs> เพราะสันภูมิประแจใส่ ดูครับความทรมานของช่างกลเรือนะครับ ไหนไหนไหนโอ้คุณนะ มันมืดนะมันมืด มีแต่เศษซากอะไรก็ไม่รู้นะครับ ทั้งสิ่งมีชีวิตสิ่งไม่มีชีวิต เต็มไปหมดเนาะโอ้ คราบน้ำมันคราบขี้ตะกันนะครับ หลายร้อยปี ที่เขาทิ้งไว้นะครับ ดูสิครับสภาพ ไหนขอไฟฉายผมหน่อยพี่แก
มาหนึ่งพี่
ทำล่วงกี่ตัวเนี่ย
สองตัว
สองตัว หลบไปตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย
ขอนด้วยพร้อมกันเลย ตีเสร็จออกปั๊บ้
โอ
หลุดปุ๊บ
สแมนเนาะมือไม้อ่อนนะฮะ
ลงไม่ได้
กาแฟดีดเห็นไหมมองเห็นไหม
มองเห็นแต่ลงหยิบไม่ได้
เอาอะไรเขี่ยไหม
ต้องเขี่ยเกี่ยวขึ้น
เอาไขควงเกี่ยวได้ไหม
มันไม่มีที่
อ่ะเดี๋ยวผมหยิบอ่ะไขควง หรือมีพลังงานบางอย่างนะครับ มาทำให้แคร์ ตีประแจหลุดมือได้ สงสัย มันเป็นพลังงานลึกลับ ที่ไม่สามารถวัดเป็นโวลต์เป็นแอมป์เป็นกิโลวัตต์ได้ <laughs> เนื้องอบแหลกเลย โอ้ พูดนะ ไม่รู้เศษซากอะไรต่อเศษซากอะไรนะครับ จะไปเจอโครงกระดูกใครหรือเปล่าเนี่ยในนี้เนี่ย โอ้โอ้เมื่อตะคริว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 แดก โอ้ ตะคริวแดก โอ้ที่ก็แคบแคบคานศอกคานคืบนะฮะ
ขี่กระตืด
มาทำงาน ทรมานครับเหนื่อยครับงานนี้ เป็นงานที่ไม่ค่อยมีคนทำกัน มีหลายๆเพจเนาะเขาบอกว่าตกงานอยากหางานช่างทำอะไรทำนองนั้นเนาะอยากเรียนจบใหม่อยากมีประสบการณ์เกี่ยวกับงานช่างนะช่างยนต์ช่างเครื่องเนาะ เขาก็โพสต์มาผมก็บอกว่าเอามาที่ KSN เนี่ยมา เดี๋ยวจะพาทำพาเมียนเนาะพาเรียน <laughs> เพราะว่าที่นี่เราก็รับเด็กฝึกงานอยู่แล้วนะครับ ไม่จำกัดสาขาอาชีพเนาะไม่จำกัดว่าใครจะมานะครับ พื้นฐานไม่จำเป็นเนาะเดี๋ยวมาเรียนรู้เรา อย่างพี่แคร์เป็นอะไรมาก่อน เป็นทหารเนาะ
ครับผม
แล้วก็เป็นเภสัชเนาะ
ใช่
<laughs> แหมเป็นเภสัช
ทุกอย่างมาจบที่นี่หมดครับ
ทุกอย่างจบอยู่ที่นี่หมดนะปัจจุบันนี้เป็นลูกมือนะครับ ไม่ใช่ลูกมือแล้วนะทุกวันนี้ขยับเป็นช่างแล้วนะครับ เพราะว่าแครี่ขยับมาเป็นช่างแล้วผมก็ขยับขึ้นมาเป็นหัวหน้านะครับ ถ้ามีเด็กฝึกงานขึ้นมาด้วยผมก็ขยับเป็นหัวหน้าฝ่ายนะครับ มันต้องมีทดแทนนะมันต้องขยับขึ้นเรื่อยๆนะ เห็นตกงานกันเยอะแยะเนาะแต่พอว่าผมประกาศรับสมัครงานเรือนี่ ไม่มีใครอยากมาครับโอ้จักเป็นยังไงดูสภาพแล้วหน้างานคงจะเป็นอย่างนี้นะครับไม่มีใครอยากมา <laughs> บอกว่าทำรถ10 ล้อรถเขาเรียกรถแมคโครเนาะรถแมคโครรถบรรทุกนะฮะแล้วก็พวกเครื่องจักรกลหนักเนาะที่ ทำงานบนบกนั่นแหละเขาบอกว่าสกปรกว่าเลอะเทอะเปื้อนแล้วนะครับ ผมก็เคยอยู่แหละอู่ซ่อมรถนะฮะก็ยอมรับว่าสกปรกเลอะเทอะจริงๆนะ แต่บอกก็ได้เลยมาอยู่เรือนี่โหดกว่านั้นเยอะ <laughs> แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวลงมาถึงไม่ถึง10 นาทีแล้วเนี่ยดูนะดู ไอเสื้อนี่ฉ่ำแล้วนะครับเปียกนะนี่เปียกเปียก เหงื่อออกนะเหงื่อออก <laughs> เปียกฮอดดากฮอดไข่เวลาแค่ไม่ถึง10 นาทีแล้วเนี่ยลงมา มันทรมานเนาะงานช่างกลเรือ แต่ก็ ชอบปะ
ชอบครับ
ชอบปะชอบนะชอบนะเพราะว่าเป็นคนชอบความรุนแรงนะฮะ ดูเครื่องมือก็ถ้าไม่ถึกไม่ทนจริงๆนี่ อยู่กับมือพวกผมไม่ได้นะดู ไม่ต้องขันครับนี่เลยหวดโป๊ะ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  ทำไมแข็งแรงจริงนี่
อยู่ไม่ได้
<laughs> ไม่ทนมือทนตีนนี่ โยนทิ้งเข้าป่านะครับเครื่องมือ แค่นี้ละกันพามาโม้หน้างานนะ อันนี้ก็ข้ออ่อนมันรั่วนะมันแตกนะดูเลยครับขมเหลาดำๆนู่นนะนู่นไกลเดี๋ยวผมจะฉายไฟมาให้ดู เวลา ท่อไอเสียในเรือนะครับมันรั่วนะเกิดการรั่วเนี่ยโอ้ไม่ต้องพูดถึงครับ ทางผ่านของมันเนาะเนี่ยเขม่าเต็มไปหมดเลยนะนู่นไฟฉายส่องนะนั่นคือคราบเขม่านะครับยิ่งปล่อยไว้นานยิ่งสะสมไว้เยอะนะครับโอ้อันตรายนะครับต่อระบบทางเดินหายใจต่อ ผู้ปฏิบัติงานนะครับต่อเจ้าหน้าที่ประจำเรือนะครับเนี่ยเราเป็นช่างเราก็ต้อง เข้ามาแก้ไขให้นะอยู่กันไม่ได้นะสตาร์ทเครื่องทีนึงนี่ <laughs> ควันขโมงนะฮะทำนองนั้นแหละนะแค่นี้แล้วกันเอามาฝากกันครับพี่น้อง แคลรี่จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ bye bye
บ๊ายบายครับ
bye bye แคลรี่